ขอใจกันหนาวก่อนเสื้อกันหนาวทั้งทีมนะคะเอาเริ่มได้เลยเอา
เอาแล้วครับพี่น้อง ระหว่างตาสดำใหญ่กับตาสดำน้อย
สามนำโดยแม่พึ่งนิรันดร์จะมีวงกุหลาบ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลย ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิง
มา แล้วเหยียบไปถูก
ยิง ยิง
ทีมไหนจะอยู่สุดท้ายใครแตกแล้วออก
ไอ้ยิง ยิง
ใครแตกแล้วออกก่อน
ยิงเลยยิง เยี่ยมเยี่ยม
ใครเจ็บแล้วออก
เยี่ยม
มีไกลแล้ว
เยี่ยมดู
อภันนิพาว่าอย่างไรนะพวก
เยี่ยม
ตะกุบยกุหลาบไปแล้ว
โอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลยเจ็ดเจ็ด
จะมีวงแม่แม่
เจ็ดใส่ยังไง
มีแก้มีกาตรงนู้นนะ
เยี่ยม โอ้ย
ไปแล้วสีม่วงเอาน้ำพึ่งยังเอาตัวรอดอยู่นะ
เยี่ยม เยี่ยม
อาจจะมีวงเอา
นู่นอะไร
ใครแตกแล้วออกก่อนใครแตกออกก่อนใครแตกออกใครแตกออก
เยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใครแตกออกแล้วพันนิพาแล้วพันนิพากับน้ำพึ่ง
เยี่ยมเลย
เหลืออยู่คนเดียว
เออเยี่ยมเยี่ยมพี่เยี่ยม
สองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งเอาน้ำพึ่งนี่
เยี่ยมไปเยี่ยม เยี่ยมเลยดูดูดูตะกร้าตะกร้า
พันนิพาไม่ยอมแสดงว่าตอนเรียนหนังสือโดดเรียนเก่ง
เยี่ยม อย่าไป
ยังลูกโป่งจะแฟบก่อนแล้ว
เอาเยี่ยมเอารุ่มเอาซ้ายขวาซ้ายขวาเรา
เอาไอ้อันนี้จะอมไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยัง
เยี่ยมเยี่ยม
ลูกโป่งจะแฟบก่อนเหยียบแล้วนั่น
เออ
ตอนนี้พาลูกโป่งแฟบแล้ว
โอ้คู่นี้ไม่ยอมเอาแล้วบัดนี้เอาเยี่ยม
ไอ้อมสู้ตายเอาอย่าไปไกลเลยยายจิ้ม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอ้นายออก เอาอยู่ในวงอยู่ในวงสามคนบ้านใหญ่สองบ้านใหญ่หนึ่ง มงคลสาวน่าจะใส่คาถาแหละ ของน้ำพึ่งถึงไม่แตกสักที พันนิพาเอามาเร็ว
เอาเยี่ยม เอารู้
แม่เต้นเอารองเท้าหลุด ยังไม่ยอม เอาในวงเอาในวง เอาวงนี้วงนี้ห้ามไปไกล
เอาแล้วสองรุมหนึ่งเอาไอ้ไหนออก ไอ้ไหนออก
แน่นอกวงแล้วนอกวงแล้ว
เอาแล้ว
เอาน้ำพึ่งล้มแล้วปุ๊บแล้ว
นัวนาย โอ
สุดท้ายเหลือ้แม่กูเกิลคนเดียวนะ
ยับเลย
โอ้ธรรมชาติลงโทษ